แจ๊ด
ครับ
โหตามหาตัวกว่าจะเจอไปหาที่สวนยางไม่เจอเลยลูก ไปเล่นบ่
ครับ
ป้าตื่นแต่เช้าไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
ครับ
เห็นเพื่อน2-3 คนนะคะเมื่อกี้แอดมินตามหานะคะ โอ้ฝันแล้วบ่น้องฝันหรือยัง
ฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันว่ายังไงลูกอ่ะคุยเรื่องฝันให้ กับยายฟังก่อนอ่ะปิดก่อนปิด ฝันว่ายังไงลูก
ว่า
ฝันว่าไปเล่นดิน
ครับ
ไปเล่นดินที่ไหนนะ
ที่ ตรงดินทราย
ตรงดินทราย
ตรงกระท่อมครับ
ตรงกระท่อม ที่สวนยางบ่
ครับ
แล้วเป็นยังไงทีนี้ลูก
แล้วเห็นกระดาษ มันเขียนอยู่ใน กระดาษ
อ๋อเห็นเลข
ครับ
ฝันไปเล่นดินทราย
ครับ
และเห็นเลขอยู่ในกระดาษอย่างงี้บ่
ครับ
อ๋อกี่ตัวนะ กี่ตัว โอ้เคยเลขประมาณตัว หนึ่งกระดาษนู่นนะเห็นตัวเลขในนั้นกี่ตัว
สอง
สองตัวหรือสามตัว
สอง
สองตัว
ครับ
แต่บอกแม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะบอกแม่สามตัวนะ
ครับ
ลืมบ่
ฮะสามครับ
สามใช่ไหม
ครับ
เออ เห็นสามตัวบ่
ครับ
โอ้เห็นสามตัว มีตัวไหนบ้างจำได้ไหม ในฝัน
มี 495 ด้วยครับ
ฮะ อะไรนะมีตัวไหนบ้าง
495
495 495แล้ว งวดเมื่อกี้น่ะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยที่โอฝันน่ะโอฝันว่ายังไง เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน
ตัว นี้
โอก็พูดพูดตัวนี้เลยบอก
ครับ
ตัวไหนนะ
ตัว806
806
ครับ
เห็นเป็น806แล้ว495นี่คือ งวดก่อนใช่ไหมที่หนูบอกหนูได้6ตัวเนาะ
ครับ
พอดีแม่บอกว่าหนูได้6ตัว495 990พอดีมันออก990อ๋ออันนี้หนูก็เลยบอกว่า495ด้วย
ครับ
แม่บอกว่าให้ตามตัวเก่าด้วยเนาะ
ครับ
โอ้โห นะคะท่านผู้ชม น้องแจ๊ดนะคะก็บอกเลยนะคะนี่ ค่ะนี่นะคะเลขของน้องแจ๊ดนะคะที่ฝันเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะฝัน ไปเล่นตรงดินทรายเนาะ
ครับ
น้องก็คุยไม่ค่อยเก่งเด้อนะคะท่านผู้ชมพูดเสียงค่อยด้วยนะคะ ไปเล่นตรงดินทรายแล้วก็ไปเจอกระดาษ เห็นเลข3ตัวที่เขาเขียนไว้
ครับ
ตัวไหนนะ
ตัว80
806 806แล้วก็บอกแม่ว่าอย่าลืม06ด้วยใช่ไหม บอกแม่อย่างนี้เนาะ พอดีไปถามแม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเก่า น้องพูดบอกตัวเก่าด้วย495ด้วยนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้อันดับแรกนะคะ ที่น้องพูดเนาะ คือน้องให้ งวดที่ผ่านมา6ตัว495 990บังเอิญ990มันออกไป3ตัวตรงนะคะ เหลือ806กับ495 3ตัวให้ท่านผู้ชมจับคู่เอาเด้อนะคะตัดเล่นเอานะคะสำหรับ แนวทางของน้องแจ๊ดนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะต่องวดเลยนะคะฝันดีนะคะงวดที่ผ่านมาก็ฝันว่า แมวเขียนเลขให้เนาะ พอทีนี้เมื่อคืนฝันเมื่อคืนบ่ลูกเมื่อวานบ่
ครับ เมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อวาน แหละมั้งแม่บอกว่าเมื่อวานนี่ เนาะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนบ่โอ้ฝันเมื่อคืนอ่ะ น้องเริ่มสับสนแล้วนะคะท่านผู้ชมเด้อ นะคะแต่แม่บอกว่าน้องให้แล้วนะคะบอกแล้ว3ตัวแล้วก็2ตัว นะคะสำหรับแนวทางของน้องแจ๊ดนะคะ ตามหาตัวนี้ยากมากเลยนะคะตื่นแต่เช้าปั่นจักรยานไปเล่น นะคะ ตามหากว่าจะเจอนะคะกว่าจะเจอตัวนะคะ ไปนอนกับ บ้านย่าบ่ นอนบ้านย่า ทีนี้ก็ตื่นแต่เช้าไปปั่นจักรยานบ่ลูก อย่าไปโดนนะลูกเดี๋ยวไฟมันดูด น้องแจ๊ดก็ได้ให้แนวทางเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชม รับชมนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขของน้องแจ๊ดนะคะ น้องก็ พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ถามคำก็ตอบคำนะคะ น้องแจ๊ดของเรานะคะท่านผู้ชม